ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ก็พาสาวท้องน้องแตงโมนะคะ ได้ออกมากินหญ้าอ่อนกันนะคะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อควานของเรานะคะ
ครับสวัสดีครับ
ก็นะคะวัน
วันนี้พาน้องแตงโมเดินเที่ยวนะครับเดินเที่ยวนะครับเดินออกกำลังกายครับคุณแม่ครับ
พาน้องไปไหนพ่อควาน
ก็เดินออกกำลังกายนะครับแล้วก็ เดินเลาะ ชมน้ำนะครับแล้วก็ เลาะเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับกินหญ้านะครับริมทางไปเรื่อยๆครับคุณแม่ครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับติดตามช่องเล็กๆของน้องด้วยนะครับ
โอ้ก็จะให้ โอ้จะให้น้องแตงโมได้เดินเลาะออกกำลังกาย ให้น้องได้กินหญ้าด้วย
ครับ
โอ้ยดีเลยพ่อควานเพราะว่าน้องก็ท้องแก่นะคะพ่อควานของเรานะคะ ก็พาน้องนะคะ ได้เลาะเที่ยวนะคะ แล้วก็ให้น้องได้เดินกินหญ้าอ่อนนะคะ ริมทางไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมพ่อควาน
ครับ ครับเดินเลาะเที่ยวเล่นนะครับ
โอ้ดีเลยพ่อควานจะได้ให้น้องไม่ต้อง หงุดหงิดใช่ไหมจะให้น้องอารมณ์ดีโอ
ครับผมครับ ครับค้รับ
ดีเลยครับพ่อควาน
เพราะว่าน้องก็ท้องแก่แล้วนะครับท้องได้21เดือนนะครับกับอีก13วันแล้วนะครับเพราะว่าน้องก็ท้องแก่แล้วนะครับ ยังไงก็อยากให้น้องได้เดินออกกำลังกายทุกทุกวันนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยติดตามช่องเล็กๆของน้องด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านครับทางน้องแตงโมครับ
โอ้เยี่ยมเลยพ่อควานของเรานะคะ ก็จะให้น้องนะคะ ได้คลอดง่าย ๆด้วยนะคะ พ่อควานของเราก็บอกว่าน้องท้องได้21เดือนกับอีก
13 วันนะครับ
13 วันโอ้ยดีเลยนะคะพ่อควานเพราะว่าจะได้ให้น้องคลอดง่าย ๆนะคะ จะได้ให้น้องไม่หงุดหงิดด้วยนะคะพ่อควานก็บอกว่าจะให้น้องนะคะ เดินกินหญ้าริมทางไปเรื่อยๆเลยนะคะ
เดินออกกำลังกายครับเดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะครับ ทุกทุกวันนะครับหลวงพ่อควานก็จะ พาน้องเดินออกกำลังกายทุกๆวันนะครับ มาแล้วมา
โอ้ยสาวท้องนะคะ ก็ไม่ขยับไปไหนเลยนะคะ น้องก็กินนะคะ กินอยู่กับที่เลยนะคะ ก็นะคะ เดินไปด้วยแล้วก็หยุดกินหญ้าไปด้วยนะคะ
จะไม่ทำให้น้องหงุดหงิดนะครับเพราะว่าทางท้องจะหงุดหงิดนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ทางท้องจะหงุดหงิดมากนะครับ พ่อควานแม่ควานก็อยากให้น้องได้ออกกำลังกายนะครับแล้วก็ระบายอารมณ์นะครับ ไม่อยากให้น้องได้หงุดหงิดนะครับ เพราะว่าน้องก็ท้องแก่แล้วนะครับนะ
น้องเอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> โอ้ยมีการจะขโมยหักต้นไม้เขาด้วย แตงโมหนูห้ามนะเขาปลูกไว้นะลูก
ห้ามนะลูก
หนูไปหักของเขาไม่ได้นะ
นี่
ฮะ
ทุก
แห สุกปู
ละ ว่ายี่
เออ
ละ
เครื่องอันชั่วโมนเอาเกิดนึงนะหนูไอ้แกเหาะเน่า
เรื่องอันชั่วด้วยไอ้ต้นเหมือน
ไปจ้าน้องแตงโมเดินไปเรื่อยๆเลยลูก
กลับบ้านดีกว่าลูกค่ำแล้ว
เดินไปเรื่อยๆเลยรถหนูไอเอ้ย
จะได้ขึ้นอะไรลูก ต้องเปี้ย ต้อง
รถ
มา
นี่กินตรงนี้นิดตรงนั้นหน่อยนะคะสาวท้องของเรานะคะ ส่วนมากนะคะก็จะเน้นให้น้องนะคะส่วนมากจะเน้นให้น้องนะคะได้เดินออกกำลังกายนะคะเพราะว่าจะได้ให้น้องคลอดง่ายๆนะคะ
ถ้าจะไปทำ
เทกันเยอะบ่ <laughs> เห็นอะไรเป็นไม่ได้เก็บกินหมดโอ้ยแตงโม หิวอะไรขนาดนั้นลูกฮะ
เรือต้นเม็ด
จ้าเตบะเมน
เรือต้นเม็ด
เน่คือตดเมนอยู่อูในนี่ โอ้ย น้องแตงโมมาเจอเครือแล้วนะคะจะกินหรือเปล่า
นู่น
กินหรือเปล่าน้องแตงโมมันคือเครืออะไรฮะ
ไม่กินครับ
ไม่กินนะคะก็เป็นเครืออะไรก็ไม่รู้นะคะแม่ควานก็ไม่รู้นะคะน้องแตงโมก็ไม่กินนะคะ ก็น้องช้างนะคะก็จะกินเครือนะคะเป็นบางอย่างนะคะบางอย่างนะคะน้องก็ไม่กินนะคะ นี่นะเหมือนน้องแตงโมวันนี้น้องก็ไม่กินนะคะ รถหนูไอ
ช่วงรถช่วงลาหม้อเลยจริง เล็กๆในจิโบราณเนี่ย
ก็อุ เจ๊จีหังตูกเอจีเปียกันนาเลยรถดัน พอขอนก็ขึ้นหัวแล้วนะคะเพราะว่ารถก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะพอขอนก็เลยต้องขึ้นอยู่บนหัวของน้องนะคะ เพราะว่าบรรยากาศยามเย็นด้วยนะคะรถก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ
วันนี้คลิปเนี่ย ก็ไปจะถ่ายกูโกส่ง
ก็ส้มอุ่นนะ
ก็ดูครับ
ก็รอไอ้คลิปในเปียก็เจอูกีถ่ายอูกีเลย วันนี้สาวท้องของเรานะได้เดินออกกำลังกายแล้วนะคะ น้องก็มีความสุขเลยนะคะ เพราะว่าน้องจะไม่หงุดหงิดนะคะ
อาสันกีฬา
ฮะ
ได้แจ้
<laughs> อีตุเลยโบ หรือดอกตะละ
กูดูหน้ามือไทย
เดี๋ยวจุแสงฮะเนาะ
รักเหรอ
ฮะ เออไอ้บุญดันเหรอ ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นสะพานบุญ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องเล็กๆนะคะ ช่องพังน้องแตงโมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ